เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ได้รับความสนใจแล้วก็สร้างเสียงฮือฮาอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เมื่อล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพของโรงงานบะหมี่ดังแห่งหนึ่งนะครับที่ทางบริษัทได้ขยายโรงงานนะครับแล้วก็เปิดรับสมัครพนักงานประจำซึ่งงานนี้นะครับก็ได้มีหนุ่มสาวนะครับที่แห่เข้ามาต่อคิวกว่า ห้าร้อย ชีวิต แถมคิวแรกที่มานะครับก็มารอตั้งแต่ สามทุ่ม ก่อนเห็นสวัสดิการที่ได้นะครับบอกได้เลยว่าถึงกับเข้าใจกันเลยทันทีว่าทำไมถึงมาต่อคิวกันเยอะขนาดนี้ เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับ จากกรณีที่เพจ Facebook ที่มีชื่อว่าที่นี่อมตะนครนะครับได้ออกมาแชร์ภาพของหนุ่มสาวนะครับที่มายืนรอต่อคิว เพื่อสมัครงานหน้าบริษัท ผลิตและจำหน่ายขนมและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชื่อดังนะครับอย่างบริษัทมอนเดนิชินนะครับที่ตั้งอยู่ในตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับโดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าคิวแรกมารอตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันก่อนเปิดรับสมัครซึ่งเบื้องต้นนะครับได้พบว่าสาเหตุที่ทำให้คนมารอสมัครงานที่นี่จำนวนมากนะครับเนื่องจากเป็นการรับสมัครพนักงานประจำนะครับไม่ใช่ subcontract ทำงานในตำแหน่งพนักงานฝ่ายผลิต โดยมีเงื่อนไขนะครับก็คือ รับคนที่มีวุฒิม สาม ขึ้นไป อายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์วันหยุดเสาร์และอาทิตย์ มาทำงานคิดเป็น โอ ที ทดลองงาน หนึ่งร้อยสิบเก้า วัน ค่าจ้างได้เป็นรายเดือนตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงาน และทำงานกะดึกได้เพิ่ม แปดสิบ บาทต่อวัน และทั้งนี้นะครับสำหรับสวัสดิการอื่นๆนะครับก็เช่น ค่าอาหาร สิบ บาทต่อวัน เบี้ยขยัน สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย บาทต่อเดือน เบี้ยขยันรายปี หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน บาท วันพักร้อน สิบห้า วันต่อปี ซึ่งถ้าใช้ไม่หมดนะครับก็สามารถคืนเป็นเงินได้ รวมถึงมีรถรับส่งพนักงานนะครับแล้วก็ฟรีชุดฟอร์มพนักงาน แล้วก็ฟรีบัตรประกันสุขภาพ แล้วก็ประกันชีวิตเป็นต้นครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์